สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับ ก็ อาจจะเป็นข่าวร้ายนิดนึงนะเมื่อคืนไม่ว่าจะลุ้นหัวค่ำหรือว่าจะลุ้นดึก ผลก็ออกมาเหมือนเดิมนะครับ ตั้งแต่หัวค่ำแล้วสเปอร์ก็ได้ลูก ผมเรียกว่าลูกโคตรโคตรของความโชคดีนะครับ กรรมการในสนามไม่ได้เป่าอะไรแล้วเนี่ย VAR ยังดึงกลับมาให้ดูอีกนะครับ ก็มันก็แตะนิดเดียวเลยจริงๆ ผมเริ่มคิดแล้วกติกาการตัดสินเนี่ยมันจะต้องเริ่มคิดให้ฟุตบอลเนี่ยมันเป็นกีฬาที่มีความ make sense มากขึ้นนะครับ อย่างเช่นที่เขาเคยบอกว่าเฮ้ยจุดโทษ ถ้าแตะเบาๆล้มลงไปเนี่ยมันเป็น soft penalty เนี่ยมันไม่ให้แล้วนะ ต่อไปมัน soft มากๆเนี่ยไม่ให้แล้ว แล้วผมก็ยังมาเริ่มสงสัยว่าไอ้แล้วอีการโดนแขนนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันจะเป็นจุดโทษเหรอ ผมเข้าใจว่าเขาเปลี่ยนกติกาไปแล้วว่าไอ้กติกาการทำร่างกายให้ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยมันไม่มีแล้วอะแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าเหตุการณ์นี้มันยังไง หรือว่ามันยังมีอยู่นะครับเรื่องแบบนี้ก็ผมว่าแฟนบอลหลายคนก็ยังสับสนอยู่ว่าตกลงมันยังไงกันแน่ แต่ว่าผมเห็นอลันเชียเรอร์ก็ออกมาให้ความเห็นนะว่าจุดโทษเหรออย่างนี้จุดโทษเหรอคือผมว่ามันเป็นการทำลายเกมฟุตบอลเหมือนกันนะคือเข้าใจว่ามันเป็นกติกา แต่ตอนนี้ผมว่ามันต้องไปปรับกติกาแล้วแหละนะครับเพื่อให้กีฬาของมวลมนุษยชาติแบบนี้เนี่ยมันสร้างความขัดแย้งน้อยลงนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาพรีวิวเกมที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับอาร์เซนอลในแมตช์ที่ต้องเรียกว่า must win ของอาร์เซนอลนะครับ must win นี่ก็คือ must ที่แปลว่าต้องชนะถามว่าทำไมต้องชนะก็เพื่อกลุ่มชะตากรรมของตัวเองนะครับเพราะว่าแพ้เมื่อไหร่เนี่ยก็ต้องไปรอลุ้นให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์เขาไปพลาดในเกมกับนอริชซิตี้ในนัดสุดท้ายของฤดูกาลโดยการแข่งขันในนัดนี้จะเป็นนัดรองสุดท้ายของฤดูกาลแล้วนะครับเป็นนัดที่37ทุกทีมก็เริ่มจะพอรู้สภาพตัวเองแล้วแหละว่าตัวเองจะไปจบที่จุดไหนนะครับแต่บางจุดมันก็ยังไม่ชัดเจนอย่างเช่นอันดับ4อย่างเงี้ยใครจะได้แชมป์ใครจะได้อย่างเงี้ยนะครับผลการแข่งขันของเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีผลเป็นอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก่อนที่เราจะพูดถึงเกมที่เอ็ดดี้ฮาวจะเปิดเซนต์เจมส์พาร์คต้อนรับมิเกลอาร์เตต้าก็จะไปดูผลการแข่งขันเมื่อคืนกันก่อนนะครับ คู่ที่เราต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษเนี่ยก็คือการเปิดท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมของท็อตแนมฮอตสเปอร์ต้อนรับผู้มาเยือนอย่างเบอร์ลี่ซึ่งเบอร์ลี่เนี่ยต้องการแต้มเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าก็กำลังหนีตกชั้นกันอยู่นะครับมันก็มันจะมีลีดยูไนเต็ดมันจะมีเบอร์ลี่ที่แต้มเท่ากันเบอร์ลี่เนี่ยก็ได้เปรียบนิดนึงนะครับในเรื่องของผลต่างประตูได้เสียที่เยอะกว่าทางด้านลีดยูไนเต็ดมากทีเดียวเพราะถ้าเกิดว่าแต้มเท่ากันเนี่ยสุดท้ายแล้วเบอร์ลี่ก็จะเป็นผู้รอดนะครับทีนี้เบอร์ลี่เนี่ยต้องการแต้มไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าลีดยูไนเต็ดสามารถเก็บแต้มได้เนี่ยลีดก็จะแซงเบอร์ลี่ขึ้นไปถีบให้เบอร์ลี่ลงมาอยู่ในอันดับที่18ซึ่งเป็นอันดับที่จะต้องตกชั้นนะครับปรากฏว่าเบอร์ลี่ก็ทำได้ดีนะครับทำได้ดีมากๆต่อสู้ได้แบบน่าชื่นชมแต่ปัญหามันก็อยู่ที่ไหนไม่รู้คือไม่รู้อยู่ที่ VAR หรืออยู่ที่กรรมการหรือว่า อยู่ที่ผู้เล่นของเบอร์ลี่ซึ่งก็คือแอชลีย์บาร์นเนี่ยมันอยู่ที่แอชลีย์บาร์นนั่นแหละผมว่าหลักๆเลยอ่ะคือถ้าแอชลีย์บาร์นไม่ได้ไปทำตัวไม่ฉลาดไปเล่นแบบนั้นเนี่ยแล้วแอชลีย์บาร์นอายุขนาดนี้ผมว่าเขาเนี่ยเตรียมที่จะต้องเลิกเล่นไปแล้วด้วยซ้ำเนี่ยไปเข้าบอลแบบนั้นน่ะมันก็รู้อยู่แล้วมันเสี่ยงมากแต่เขาก็ยังทำอันนี้ก็โทษใครมากไม่ได้โทษได้บ้างแต่ว่าคือจริงๆแล้วก็ต้องโทษแอชลีย์บาร์นที่ไปกางแขนลักษณะอย่างนั้นถามว่าเฮ้ยเข้าบอลมันก็ต้องกางแบบนั้นแหละรักษา balance มันก็นิดนึงอ่ะผมว่ามันก็กางผิดปกติมากไปนิดนึงนะครับมันก็ได้บ้างแต่ว่ามันก็ต้องระวังไม่ว่าคนอื่นเขาจะมองว่าเนี่ยมึงตั้งใจนะมึงกางแขนทำตัวใหญ่ผิดปกตินะอะไรเงี้ยแต่ถึงยังไงก็ตามไอ้ลูกบอลที่เตะขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่ได้จะโดนแขนเต็มเต็มเปลี่ยนทิศทางอะไรถ้าโดนก็คงโดนน้อยมากขนาดกรรมการยังไม่รู้สึกเลยอ่ะในสนามอ่ะแต่ VAR นี่ผมก็ไม่เข้าใจนะผมไม่เข้าใจจริงๆว่ามันมี hidden agenda มันมีวาระแอบแฝงอะไรหรือเปล่าต้องการดึงเกมต้องการดึงดราม่าเพื่อให้แมตช์สุดท้ายเนี่ยมันยังคงมีความสนุกสนานอยู่หรือเปล่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยมันก็น่าเห็นใจอาร์เซนอลเหมือนกันแต่ยังไงก็ตามแหละอาร์เซนอลก็ควรจะต้องพึ่งพาตัวเองนะครับอันนี้คือเราไปคาดหวังกับคนอื่นเขาถ้าเราพึ่งพาตัวเองได้เราไม่ต้องสนใจเลยว่าสเปอร์จะแพ้สเปอร์จะชนะเราชนะอย่างเดียวทุกอย่างจบนะครับ พอสเปอร์แพ้เนี่ยเราก็หาที่พึ่งทางใจนะครับมันมีแมตช์ไหนที่จะมีความเกี่ยวข้องกับอาร์เซนอลบ้างมองไปมันก็จะมีกรณีของเอเวอร์ตันใช่ไหมที่จะต้องแข่งประมาณสัก 4 ทุ่มครึ่งหลังจากที่สเปอร์แข่งหัวค่ำไปแล้วเนี่ยเอเวอร์ตันเปิดบ้านต้อนรับทีมที่รอดตกชั้นไปแล้วอย่างเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็ขึ้นนำไปก่อนตั้งแต่นาทีที่ 11 นะครับเป็นริชาร์ลิสันที่เข้ามาชาร์จลูกเตะมุมใช่ไหมแล้วมันจะไปฉลับคาเวิร์ตเลวินนิดนึงอ่ะแล้วก็กลายเป็นคาเวิร์ตเลวินก็กลับมาทำประตูได้เครดิตตรงนั้นไปส่วนริชาร์ลิสันเองเนี่ยก็มีผลงานที่ดีนะครับเป็นคนที่ทำให้ทีมมีโอกาสที่จะคว้าแต้มได้ถึงแม้ว่าเอเวอร์ตันจะเหลือ10คนเนี่ยมันดราม่าตรงนี้แล้วมันเหลือ10คนตั้งแต่ครึ่งแรกเลยนะครับแล้วเอเวอร์ตันก็ต้านไม่อยู่ก็โดนทางด้านเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยตามตีเสมอได้นะเป็นลูกฉลับโคแมนเข้าไปก็น่าเห็นใจนะครับลูกนี้เนี่ยมันจะมีอย่างเงี้ยนะครับคือโอเคบางทีมนี่จะเป็นทีมที่ดูแล้วเหนือกว่าไม่ได้หมายถึงเอเวอร์ตันนะโดยทั่วไปอะอย่างสมมติมองว่าอาร์เซนอลเนี่ยเทียบกับโปรแกรมที่เหลือมันควรจะต้องชนะได้หมดอย่างเงี้ยแต่มันมีลูกผีจับยัดลูกอะไรแบบเนี้ยเข้ามาเหมือนอย่างที่เอเวอร์ตันโดนตีเสมอลูกนี้มันก็คือฉลับหัวผู้เล่นเอเวอร์ตันเข้าไปมันน่าเห็นใจมากเอาละเกมมันก็ทำท่าว่าเอเวอร์ตันน่า จะไม่ไหวแล้วนะครับโดนบุกอยู่ข้างเดียวเหมือนกันแต่ว่าจังหวะเล็กๆน้อยๆก็เป็นริชาร์ลิสันที่ทำความได้เปรียบให้กับทีมด้วยการเรียกจุดโทษได้นะครับมันก็เป็นจุดโทษไหมมันก็พูดยากอะไอ้นักเตะของเบรนท์ฟอร์ดมันก็ไปตุ้ยท้องของริชาร์ลิสันจริงๆนะครับลูกนั้นคือเหมือนริชาร์ลิสันมันก็จังหวะมันเหมือนโถมตัวไปแล้วอะแต่ว่าไอ้คนนั้นมันวิ่งมาไงไม่รู้คงจะเข้าผิดเข้าพลาดไปแล้วเข้าพรวดอะไรก็แล้วแต่มือมันไม่ยอมปล่อยไงมือมันก็ยังตามมาเป็นลักษณะก็แกว่งมาเหมือนดูก็คงจะเหมือนต่อยท้องจริงๆนั่นแหละนะครับก็ต้องยอมรับไปริชาร์ลิสันก็เก็บบอลขึ้นมาเลยเตรียมยิงเลยนะครับแล้วเจ้าตัวก็ไม่ทำให้แฟนบอลเอเวอร์ตันผิดหวังนะครับก็ ทำประตูได้ แล้วก็ทำให้ทีมเนี่ยขึ้นนำไป2ประตูต่อ1หมดครึ่งแรกไปเอเวอร์ตันก็เต็มไปด้วยความหวังนะครับถ้าสามารถรักษาสกอร์นี้ได้ แต่ว่าแฟรงค์แลมพาร์ดตัดสินใจที่จะลงมาด้วยผู้เล่นชุดเดิมนะครับไม่ได้ปรับให้ตัวเองเนี่ยไปเล่นเกมรับ คงจะคิดว่าเอาเกมรุกเป็นเกมรับ แต่ว่าเขาคิดผิด เพราะว่ามันทำให้กลับมาตีเสมอได้ แล้วมีหนำซ้ำยังมายิงแซงนำคว้าชัยไปแบบน่าเจ็บใจมากนะครับก็ต้องยอมรับกับการตัดสินใจของตัวเอง มันก็เป็นแบบนี้การตัดสินใจบางอย่างมันไม่สามารถจะพูดได้นะเวลาที่เราตัดสินใจว่ามันถูกหรือมันผิดนะครับมันจะถูกหรือมันจะผิดบางทีผลนะเป็นตัวบอกใช่ไหมถ้าเกิดแมตช์นี้เอเวอร์ตันสามารถที่จะรักษาสกอร์ 2-1 เอาไว้ได้เนี่ยก็กลายเป็นว่าแฟรงค์แลมพาร์ดคิดถูก แต่พอมันไม่ออกมาอย่างนั้นก็กลายเป็นคิดผิดมันก็แค่นั้นเอง โอเค มาดูในส่วนของ ทีมลุ้นแชมป์กันหน่อยนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ทำได้เพียงแค่ไล่ตามตีเสมอเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับแล้วมีโอกาสจะแซงด้วยแหละ แต่ว่าริยาดมาเรสเนี่ยก็ไปยิงจุดโทษพลาด ก็ทำให้การลุ้นแชมป์เนี่ยมันสนุกมากขึ้นนะครับเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับสำหรับฟุตบอล แล้วเราในความไม่แน่นอนเนี่ยเราก็ยังคาดหวังนะเรายังหวังว่านอริชซิตี้เล่นในบ้านแมตช์สุดท้ายเนี่ยจะไปทำให้ท็อตแนมสเปอร์สะดุดได้นะนี่อันนี้เป็นความคาดหวังนะมาดูผลการแข่งขันนะครับของคู่อื่นบ้างนะครับนอกเหนือจากสเปอร์ที่ชนะเบอร์ลี่ไปเวสต์แฮมไปเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ 2-2 วูฟแฮมตันนี่ก็ทำได้แค่เสมอกับนอริชซิตี้นะครับก็เป็นนอริชซิตี้ขึ้นนำไปก่อนด้วยซ้ำไปวัตฟอร์ดไม่ไหวจริงๆนะครับโดนเลสเตอร์ซิตี้ถล่มไป5-1ลีดยูไนเต็ดเก็บแต้มสำคัญได้นะครับเสมอกับทางด้านไบรตันไป1-1ได้ประตูในช่วงทดเจ็บด้วยทำให้มีแต้มแซงทางด้านเบอร์ลี่ขึ้นมา1แต้มนะครับก็ไปลุ้นกันนัดสุดท้ายแอสตันวิลล่าก็ทำได้เพียงแค่เสมอกับคริสตัลพาเลซแล้วเอเวอร์ตันเนี่ยแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดไป2-3นะครับ ในส่วนของตารางคะแนนแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลก็ซิตี้เนี่ยแข่งไป 37 นัดเหลืออีกแมตช์เดียวนะครับมี 90 แต้มลิเวอร์พูลยังเหลืออีก 2 เกมนะครับโดยมีคะแนน 86 ถ้าเกิดชนะแมตช์ที่ 37 ได้ก็จะมี 89 และตามแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่แต้มเดียว เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะแซงคว้าแชมป์ในเกมสุดท้ายของฤดูกาลแล้วก็ไปลุ้น 3 แชมป์เนี่ยมันก็มีนะครับเชลซีตอนนี้มี 70 แต้มแข่งไป 36 นัดท็อตแนมสเปอร์ 37 นัดมี 68 แต้มนะครับก็ยังพอแซงอันดับกันได้อยู่อาร์เซนอลก็มี 66 แต้มจาก 36 นัดนะครับก็หวังว่าคืนนี้จะสามารถเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปเพื่อที่จะกลับไปยืนในอันดับ 4 แล้วก็ไปลุ้นแซงคว้าอันดับ 3 กับเชลซีในนัดสุดท้ายนะครับในส่วนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดหลังจากชนะได้เนี่ยก็คว้าตั๋วไปเล่นบอลยุโรปแน่นอนแล้วนะครับเพราะวูฟแฮมตันที่ตามมาก็ไม่ทันแล้ว แต่ว่าจะไปเล่นคอนเฟอเรนซ์ลีกหรือว่ายูโรปาลีกเนี่ยก็ต้องไปลุ้นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนโซนท้ายตารางเนี่ยนอริชซิตี้กับวัตฟอร์ดเนี่ยตกชั้นแน่นอนแล้วนะครับส่วนเบอร์ลี่ลีดยูไนเต็ดแล้วก็เอเวอร์ตันเนี่ยยังต้องลุ้นกันถึงนัดสุดท้าย ส่วนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่จะต้องเจอกับอาร์เซนอลในคืนวันนี้ก็รอดตกชั้นแน่นอนแล้วนะครับแล้วก็หวังว่าการรอดตกชั้นของเขาเนี่ยมันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้น แต่นั่นเป็นแค่ความหวังของเรานะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยต้องการพิสูจน์ตัวเอง ตอนนี้อาร์เซนอลอยู่อันดับ 5 มี 66 แต้มนิวคาสเซิลอยู่อันดับที่ 11 มี 43 แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยทำทีมดีมาตลอดหลังจากที่ได้นักเตะมาเสริมทัพในช่วงเดือนมกราคมนะครับได้มาหลายตัวทั้งแดนเบิร์นทั้งบรูโน่กิมาไรส์ทั้งคริสวูดแล้วก็คิเรนทิเปียนะครับซึ่งมันยกระดับทีมนิวคาสเซิลอย่างมหาศาลส่วนอาร์เตต้าในทางตรงข้ามตัดสินใจที่ไม่คว้าใครมาเลยด้วยเงื่อนไขอะไรก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าก็เดาว่าเป็นเรื่องของเงินที่เรามีไม่พอสุดท้ายเราใช้นักเตะที่มีอยู่แล้วก็ยังคงยืนหยัดอยู่ได้ถึงตอนนี้ในการลุ้นอันดับ4เนี่ยก็ถือว่าทะลุเป้าแล้วสำหรับทีมงานของอาร์เตต้าแล้วก็ผู้บริหารสโมสรอาร์เซนอลเพราะเชื่อว่าตอนแรกก็วางเป้าแค่ไปเล่นยูโรป้าแต่ว่าในเมื่อมันมีโอกาสลุ้นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้เราต้องทำให้เต็มที่นะครับแต่ว่าถ้าเราไปไม่ถึงเราก็ถือว่าโอเคแหละอย่างน้อยมันก็ได้มียูโรป้าให้ลุ้นเนาะก็ทำใจเผื่อไว้นิดนึงแต่ว่าเราก็ไม่อยากแพ้หรอกเราอยากชนะนั่นแหละนะครับ โอเคในส่วนของเอ็ดดี้ฮาวผมเชื่อว่าเขาต้องการจะพิสูจน์ตัวเองหลังจากที่เขาแพ้ลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเป็นทีมที่แย่งชิงแชมป์กันอยู่เขาอาจจะเข้าใจได้ว่าโอเคเขายังสู้กับทีมลุ้นแชมป์ไม่ได้แต่เขาจะสู้กับทีมลุ้นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ไหมก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่เขาจะต้องวัดศักยภาพตัวเองแล้วเพราะฉะนั้นมันไม่ง่ายแน่นอนไม่ง่ายนะครับไม่ใช่ว่าเขารอดตกชั้นแล้วแมตช์นี้เขาจะปล่อยผมเชื่อว่าไม่ปล่อย 1 เล่นในบ้าน 2 ต้องการพิสูจน์ศักยภาพตัวเองแต่ข้อดีของการที่เขาต้องการพิสูจน์ตัวเองตรงนี้ก็แปลว่าเขาจะไม่เล่นเกมรับแน่นอนเขาจะต้องมาเล่นบุกเพื่อที่จะวัดกับเราไปเลยอ่ะก็ดีอาร์เซนอลไม่ชอบทีมที่เล่นเกมรับอยู่แล้วหวังว่าเอ็ดดี้ฮาวจะไม่ทำแบบนั้นนะผมหวังว่าเขาจะมาเปิดเกมแรกกับเราถึงแม้ว่าจะมีผู้เล่นดีๆหลายคนแต่มันก็จะสนุกนั่นก็เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับใครที่ไม่เห็นด้วยก็ต้องขออภัยไม่ว่ากันเนาะก็ความเห็นมนุษย์อ่ะมันไม่มีทางทำให้เห็นตรงกันได้หรอกนะครับนิวคาสเซิลกับอาร์เซนอลเนี่ยเจอกันมาแล้วในพรีเมียร์ลีกเนี่ย53 เกมนะครับก็เป็นฝ่ายอาร์เซนอลที่ทำได้ดีกว่ามากนะครับชนะไปถึง 33 แล้วก็เสมอไป 90 แพ้ไป 28 โดยถ้ามองแค่ 6 นัดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็จะพบว่าอาร์เซนอลชนะได้หมดเลยโดยปีล่าสุดเนี่ยเราแข่งกันไปเมื่อวันที่ 27 เดือนพฤศจิกายน 2021 เนี่ยเราชนะไป2-0 นะครับที่บ้านของอาร์เซนอลตอนไปเยือนเดือนกุมภาพันธ์ 2021 เราก็ชนะได้2-0 เท่าที่ดูเนี่ยอาร์เซนอลดีกว่ามากนะครับชนะเกม0ตลอดเลยนิวคาสเซิลยิงเราไม่ได้เลยอ่ะคือด้วยสถิตินี้เราต้องเรียกว่าสบายใจได้แต่มันไม่เหมือนเดิมนะครับมันไม่เหมือนเดิมนี่ไม่ใช่นิวคาสเซิลทีมเดิมเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าสถิติตรงนี้มันจะทำให้เราสบายใจได้ โอเคเมื่อตอนที่เจอกันที่เอมิเรตส์สเตเดียมคราวที่แล้วเนี่ยเราก็ชนะไปได้2-0 โดยได้ประตูจากบูโยซาก้าแล้วก็ มาร์ติเนลลี่นะครับตอนนั้นโอบาเมยองก็ยังอยู่กับเรานะครับแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วก็ต้องพึ่งพาดาวรุ่งมากขึ้นนะครับนิวคาสเซิลเองเนี่ยที่ผ่านมาก็มีผลการแข่งขันที่ดีมาตลอดอย่างที่ผมบอกแหละเพิ่งจะแพ้ลิเวอร์พูลไป0-1แล้วแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไป0-5ผมเชื่อว่ามันเป็นการอยากวัดพลังตัวเองอ่ะคือจะสู้ใช่ไหมแต่มันสู้ไม่ได้สู้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ได้แล้วซิตี้เขาต้องการประตูเยอะด้วยช่วงนี้เพื่อที่จะไปวัดประตูได้เสียกับลิเวอร์พูลด้วยเผื่อจะพลัดจะผลูแล้วแต้มมันเท่ากันโอเคนิวคาสเซิลจะเจอกับอาร์เซนอลในแมตช์นี้ส่วนแมตช์หน้าจะเจอกับเบิร์นลีย์นะครับก็ไม่มีปัญหาสำหรับนิวคาสเซิลเพราะว่ายังไงก็รอดตกชั้นแล้วนะครับส่วนอาร์เซนอลก่อนหน้าที่จะแพ้ให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็มีผลงานที่ดีมาตลอดนะครับชนะทั้งเชลซีแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาได้ชนะเวสต์แฮมมาได้ต้องถือว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงนะครับแล้วก็สามารถเอาชนะทีมหนีตกชั้นอย่างลีดยูไนเต็ดไปได้แต่ว่าตอนนั้นลีดเหลือ10คนไงเราก็อาจจะพูดไม่ได้เต็มปากนะครับส่วนแมตช์หน้าอาร์เซนอลหนักแน่นะครับไปเยือนเอเวอร์ตันแต่ยังไงก็ตามลุ้นให้เอเวอร์ตันเนี่ยแข่งแมตช์ตกค้างเนี่ยมีแต้มติดมือหรือไม่ถ้าดีก็ชนะไปเลยนะครับเดี๋ยวเอเวอร์ตันจะต้องมีแมตช์แข่งขันในคืนวันพฤหัสบดีนะครับโดยจะเปิดบ้านต้อนรับคริสตัลพาเลซนะครับก็หวังว่าเอเวอร์ตันจะสามารถเก็บแต้มได้แล้วก็รอดตกชั้นก่อนที่จะเจอกับอาร์เซนอลซึ่งมันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับ โดยในการเจอกันที่เซนต์เจมส์พาร์ควันนี้นะครับนิวคาสเซิลกับอาร์เซนอลเนี่ยนิวคาสเซิลนี่ขาดนักเตะเยอะมากนะครับถ้าเป็นช่วงก่อนเดือนมกราคมคงคิดว่าแย่แต่พอหลังเดือนมกราคมมาเนี่ยก็เสริมผู้เล่นไปเยอะตัวผู้เล่นที่เจ็บไปแทบจะไม่มีผลอะไรเลยนะครับโจวิลล็อกที่เคยทำผลงานได้ดีนี่ก็มีคนที่เล่นทดแทนได้นะครับได้บรูโน่กิมาไรส์มาอะไรเงี้ยตัวอย่างจอห์นโจเชวี่อย่างเงี้ยก็ไม่น่าจะมีผลอะไรมากในตอนนี้นะครับบราเซลในแมตช์แรกที่เล่นกับเราก็ผลงานไม่ดีนะครับคะแนนความสามารถก็ได้แค่4เต็ม10ประมาณอย่างเงี้ยนะครับตัวที่นิวคาสเซิลหายจริงๆแล้วก็ประกอบไปด้วยจอห์นโจเชวี่โจเซฟวิลล็อกอดีตนักเตะของอาร์เซนอลคีเรนคลาร์กไอแซคเฮเดนก็เป็นอดีตนักเตะอาร์เซนอลเหมือนกันจาเมลเลวิสแล้วก็มีไรอันเฟรเซอร์มีเฟเดริโกเฟอร์นันเดสนะครับไม่มีผลอะไรมากเพราะว่าตัวสำคัญอย่างมักซิแมงก็ยังอยู่แล้วก็มีบรูโน่กิมาไรส์โอ้โหยิ่งได้คาลัมวิลสันกลับมานี่หนาวแน่ครับอาร์เซนอลอีกคนหนึ่งที่กลับมาก็คือคีรันชิเปียตัวนี้ก็เป็นแบ็คขวาจอมฟรีคิกนะครับคริสวูดก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จะสามารถลงมาเปลี่ยนเกมได้นะครับเป็นตัวที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีในขณะที่อาร์เซนอลเองก็มีตัวเจ็บตัวแบนเป็นตัวหลักๆทั้งนั้นเลยนะครับคนที่เหลืออยู่ที่จะพอพึ่งพาได้ก็มีโทมิยาสึร็อบโฮลดิ้งนี่ก็โดนแบนไปจากความไม่ฉลาดของเขานะครับส่วนคู่หูที่เล่นกันมาเกือบตลอดทั้งปีอย่างเบนจามินไวท์กับกาเบรียลมากาเยสก็อาจจะพลัดพรากจากกันนะครับเพราะว่าเบนไวท์กลับมาแต่มากาเยสเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บมิเกล อาร์เตต้าบอกว่าอาจจะต้องรอจนถึงนาทีสุดท้ายนั่นแหละถึงจะรู้ว่ากาเบรียลมากาเยสจะลงได้ไหมรวมถึงเบนไวท์ด้วยแต่หลายฝ่ายคาดว่าในรายของเบนจามินไวท์ไม่น่าจะมีปัญหานะครับน่าจะดันลงจนได้แหละเพราะมันเป็นเกมที่ต้องทุ่มหมดหน้าตักแล้วนะครับก็หวังว่าโทมิสึจะงัดฟอร์มมันสุดยอดออกมาช่วยทีมได้ไม่ว่าจะยืนในตำแหน่งไหนถนัดหรือไม่ถนัดคาดว่าเจ้าตัวก็น่าจะได้ยืนเซนเตอร์แบ็กให้เซดริก ซัวเรสไปยืนเป็นแบ็กขวาแล้วก็ การขาดหายไปของเคียนเทนี่ก็จะทำให้นูโน่ ตาวาเรสได้กลับมาทำหน้าที่นะครับเพราะว่าเซนเตอร์แบ็กไม่อยู่มันก็มีความจำเป็นที่โทมิยาสึจะต้องเข้าไปรับผิดชอบตรงนั้นแล้วการขาดหายไปของโทมัสปาเตก็จะทำให้กรันชาก้านะครับได้ทำหน้าที่อาจจะคู่กับปาติโนเรกาในกรณีที่โมฮัมเหม็ดเอลนินี่อาจจะต้องไปยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กหรือไม่ก็เอาชาก้าไปยืนเซนเตอร์แบ็กแล้วโมฮัมเหม็ดเอลนินี่ก็มายืนตรงกลางแทนชาก้านะครับก็จะเป็นคู่นี้แหละที่อาจจะสลับกันไปทำหน้าที่ตรงนั้นถ้าอาร์เตต้าเลือกที่จะไม่ใช้นูโน่ ตาวาเรสนะครับส่วนแดนบนน่าจะต้องพึ่งพาทางด้านของมาร์ติเนลลี่เยอะหน่อยรวมถึงซูเปอร์ซาก้าแมตช์ที่แล้วผมเรียกซูเปอร์โอเดกาดผมไม่เรียกละวันนี้ผมจะลองเรียกซูเปอร์ซาก้านะครับอีกคนหนึ่งที่อาจจะพอเป็นความหวังได้ก็คือเอมิลสมิธโรปกติลงมาทำหน้าที่เป็นตัวสำรองก็จะโชว์ฟอร์มสุดยอดยิงประตูให้ทีมเอาชนะได้เรื่อยๆนะครับในส่วนของแดนหน้าไม่ว่าจะเป็นเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียหรือว่าลากาเซตผมก็เชื่อว่าน่าจะดีพอที่จะทำให้อาร์เซนอลเนี่ยผลิตสกอร์ได้โดยเฉพาะช่วงนี้ต้องเป็นเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียก่อนนะครับลากาเซตก็อาจจะลงมาเปลี่ยนเกมในครึ่งหลังเกมที่จะต้องชนะในแมตช์นี้เนี่ยนะครับมันก็มีความสำคัญอย่างมากต่ออาร์เซนอลอย่างที่พวกเราก็รู้กันแล้วนั่นแหละแต่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงเนี่ย ผมว่ามันขึ้นอยู่กับคู่เซนเตอร์แบ็กของเรามากๆถ้ากาเบรียล มากัลเญสลงมาคู่เบนไว้ได้เนี่ยเราก็จะได้สบายใจถ้าลงไม่ได้ก็เยี่ยวเหนียวนะครับคืนนี้ในส่วนของการวางตัวผู้เล่นนะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด กับอาร์เซนอลก็จะมาในระบบแบบนี้นะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมาในระบบ 4-3-3 ส่วนอาร์เซนอลก็ 4-2-3-1 นะครับโดยดูบรัสกาจะได้เฝ้าเสาเป็นผู้รักษาประตูนะครับสำหรับนิวคาสเซิลแล้วก็โดยนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับก็จะมีดูบรัสกาเป็นผู้รักษาประตูเซนเตอร์แบ็กตัวใหม่ที่ได้มาจากไบรตันแล้วก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมก็ได้ลงทำหน้าที่เหมือนเดิมนะครับในส่วนของแดนเบิร์นส่วนแดนกลางเนี่ยบรูโน่ กิมาไรส์ที่มายกระดับแผงกลางของนิวคาสเซิลในตลาดเดือนมกราคมก็ยังคงลงทำหน้าที่ได้นะครับแล้วก็จะมีแม็กซิแมงแล้วก็วิลสันกลับมาทำหน้าที่ในตำแหน่งแนวรุกตัวขวาเป็นอัมรอนซึ่งระยะหลังโชว์ผลงานได้ดีนะครับแบ็คขวาวันนี้ใช้ทริเปียส่วนอาร์เซนอลเองเนี่ยแรมเซลทำหน้าที่ตามปกตินะครับแบ็คขวาใช้เซดริกซัวเรสตำแหน่งเซนเตอร์แบ็คคาดว่าจะเป็นโทมิยาสึยืนคู่กับเบนจามินไวท์แล้วก็ทาวเรสยืนทางด้านซ้ายนะครับเอลนินี่จะคู่กับชาก้าในตำแหน่งมิดฟิลด์แล้วก็โอเดกาดอยู่ด้านหลังเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียทำเกมรุกช่วยสร้างสรรค์โอกาสทำประตูวันนี้ใช้ซาก้าแล้วก็สมิธโรในการเล่นริมเส้นนะครับ อย่างที่บอกไปตั๋วใบนี้สำคัญมากแต่ว่าผลการแข่งขันที่ออกมาผู้สกอร์มองว่าผลที่เกิดขึ้นเนี่ยจะออกมาเป็นอาร์เซนอล2 นิวคาสเซิลยูไนเต็ด2นะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็ต้องไปหวังให้ในแมตช์สุดท้ายเนี่ยท็อตแนมสเปอร์แพ้ให้กับนอริชซิตี้นะครับถามว่าเสมอพอไหมถ้าเสมอเนี่ยเราก็จะทำแต้มขยับเข้าไปใกล้ท็อตแนมสเปอร์กลายเป็นท็อตแนมสเปอร์จะนำเราอยู่1แต้มแล้วแมตช์สุดท้ายถ้าเกิดว่าสเปอร์ไปเสมอกับนอริชซิตี้เนี่ยสเปอร์ก็จะขยับไปนำเรา2แต้มแต่ว่าถ้าเกิดเรา ชนะเราก็จะแซงคว้าอันดับ 4 แต่แมตช์สุดท้ายเราไม่ชนะเราก็จบนะครับยังไงก็ตามอย่างที่ได้คุยกันมาเรื่อยๆนะครับแฟนบอลก็เข้าใจว่าดีที่สุดคือต้องเก็บชัยชนะทั้ง2นัดนั่นแหละแต่ว่ายังไงก็มาลุ้นกันไปนัดต่อนัดแล้วกันนะครับยังไงก็เหลือแค่2นัดเท่านั้นเองก็ขอบคุณแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามระยะหลังมาเนี่ยรู้สึกว่ายอดวิวจะเหมือนน้อยลงผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าแฟนบอลมองไม่เห็นหรือว่าไม่ได้อยากกดเข้าไปฟังนะครับอาจจะฟังแล้วรู้สึกว่าไม่ประทับใจยังไงมีข้อคอมเมนต์อะไรอยากจะให้ปรับปรุงก็ แจ้งมาได้นะครับขอบคุณแฟนบอลทุกท่านที่ให้การติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณนะครับ